สวัสดีนักศึกษากศน.ทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับครูการ ในการสอนออนไลน์ วิชา ทักษะการเรียนรู้ทร31001 บทที่ 2 เรื่องการใช้แหล่งเรียนรู้นะคะ ผลการเรียนรู้ที่คาดหวังมี 2 หัวข้อใหญ่ ๆ เลย วันนี้เรามาเรียนรู้กันนะคะ 1. ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจเห็นความสำคัญของแหล่งเรียนรู้ และห้องสมุดประชาชน 2. ผู้เรียนสามารถใช้แหล่งเรียนรู้ห้องสมุดประชาชนได้ ส่วนขอบข่ายเนื้อหามีทั้งหมดด้วยกัน 5 เรื่องนะคะ ซึ่งวันนี้ครูการมาสอนก่อน 2 เรื่อง ส่วนเรื่องที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 เดี๋ยวจะให้นักศึกษาติดตาม EP ต่อไปของครูการนะคะ เรามาดูเรื่องที่ 1 กัน เรื่องที่ 1 ก็คือความหมายความสำคัญ ประเภทของแหล่งเรียนรู้ เรื่องที่ 2 แหล่งเรียนรู้ประเภทห้องสมุด เรื่องที่ 3 ทักษะการเข้าถึงสารสนเทศของห้องสมุดประชาชน เรื่องที่ 4 การใช้แหล่งเรียนรู้สำคัญภายในประเทศ เรื่องที่ 5 การใช้แหล่งเรียนรู้ผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต เรามาดูเรื่องที่ 1 กันนะคะ ความหมายและความสำคัญของแหล่งเรียนรู้ ความหมายของแหล่งเรียนรู้ หมายถึงบริเวณ ศูนย์รวม บ่อเกิด แห่ง หรือที่มีสาระเนื้อหาเป็นข้อมูลความรู้ เรามาดูความสำคัญของแหล่งเรียนรู้นะคะ แหล่งเรียนรู้มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนดังนี้ 1. แหล่งเรียนรู้ที่มีข้อมูล ความรู้ ตามวัตถุประสงค์ของแหล่งเรียนรู้นั้น เช่น สวนสัตว์ให้ความรู้เรื่องสัตว์ พิพิธภัณฑ์ให้ความรู้เรื่องโบราณวัตถุสมัยต่างๆ 2. เป็นสื่อการเรียนรู้สมัยใหม่ มีความรู้ก่อให้เกิดทักษะ และช่วยการเรียนรู้สะดวกรวดเร็ว เช่น อินเทอร์เน็ต 3. เป็นแหล่งช่วยเสริมการเรียนรู้ของการศึกษาประเภทต่างๆ ทั้งในการศึกษาในระบบ และการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย 4. เป็นแหล่งเรียนรู้ตลอดชีวิตที่มนุษย์เข้าไปหาความรู้ได้ด้วยตนเอง ตามความสนใจและความสามารถ 5. เป็นแหล่งที่มนุษย์สามารถเข้าไปปฏิบัติได้จริง เช่น การประดิษฐ์เครื่องใช้ต่างๆ การซ่อมแซมเครื่องยนต์ เป็นต้น ช่วยกระตุ้นให้เกิดความสนใจ ความใฝ่รู้ 6. เป็นแหล่งเรียนรู้ที่มนุษย์สามารถเข้าไปเรียนรู้เกี่ยวกับวิทยาการใหม่ๆ ยังไม่มีของจริงให้เห็น หรือไม่สามารถเข้าไปดูจากของจริงได้ โดย เรียนรู้จากการดูภาพยนตร์ วิดีทัศน์ หรือสื่ออื่นๆ 7. เป็นแหล่งส่งเสริมความสัมพันธ์อันดีระหว่างคนในท้องถิ่นให้เกิดความตระหนัก และเห็นคุณค่าของแหล่งเรียนรู้ 8. เป็นสิ่งที่ช่วยเปลี่ยนแปลงทัศนคติค่านิยม ให้เกิดการยอมรับสิ่งใหม่ แนวคิดใหม่ เกิดจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์กับผู้เรียน 9. เป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายและเพิ่มรายได้ให้แหล่งเรียนรู้ของชุมชนของตนเอง เรามาดูประเภทของแหล่งเรียนรู้นะคะ ซึ่งมีทั้งหมด 6 ประเภท ดังนี้ 1. แหล่งเรียนรู้ประเภทบุคคล 2. แหล่งเรียนรู้ประเภทธรรมชาติ 3. แหล่งเรียนรู้ประเภทวัสดุและสถานที่ 4. แหล่งเรียนรู้ประเภทสื่อ 5. แหล่งเรียนรู้ประเภทเทคนิค และประดิษฐ์คิดค้น 6. แหล่งเรียนรู้ประเภทกิจกรรม 1. แหล่งเรียนรู้ประเภทบุคคล ได้แก่ บุคคลที่มีความรู้ความสามารถด้านต่างๆ ที่สามารถถ่ายทอดความรู้ด้วยรูปแบบวิธีต่างๆ 2. แหล่งเรียนรู้ประเภทธรรมชาติ ได้แก่ สิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ และให้ประโยชน์ต่อมนุษย์ เช่น ดิน น้ำ อากาศ พืช สัตว์ ต้นไม้ แร่ธาตุ และทรัพยากรธรรมชาติ 3. แหล่งเรียนรู้ประเภทวัสดุและสถานที่ ได้แก่ อาคาร สิ่งก่อสร้าง วัสดุ อุปกรณ์ และสิ่งต่างๆ ที่ประชาชนสามารถศึกษาหาความรู้ให้ได้มาซึ่งคำตอบ 4. แหล่งเรียนรู้ประเภทสื่อ ได้แก่ สิ่งที่ทำหน้าที่เป็นสื่อกลางในการถ่ายทอดเนื้อหา ความรู้สารสนเทศให้ถึงกันโดยผ่านประสาทสัมผัส เช่น หู ตา จมูก ลิ้น กาย และใจ 5. แหล่งเรียนรู้ประเภทเทคนิค สิ่งประดิษฐ์คิดค้นได้แก่ สิ่งที่แสดงถึงความก้าวหน้าทางนวัตกรรม เทคโนโลยีต่างๆ ที่ได้มีการประดิษฐ์คิดค้น หรือพัฒนาปรับปรุงขึ้นมาให้มนุษย์ได้เรียนรู้ 6. แหล่งเรียนรู้ประเภทกิจกรรม ได้แก่ การปฏิบัติการด้านประเพณี วัฒนธรรม ตลอดจนการปฏิบัติความเคลื่อนไหว เพื่อแก้ปัญหาและปรับปรุงพัฒนาสภาพต่างๆ ในท้องถิ่น เรามาดูเรื่องที่2นะคะ เรื่องที่2จะเป็นเรื่องแหล่งเรียนรู้ประเภทห้องสมุด ห้องสมุดเป็นแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญประเภทหนึ่ง ที่จัดรวบรวมสรรพวิชาต่างๆ ที่เกิดขึ้นจากทั่วโลกมาจัดระบบ และให้บริการแก่กลุ่มเป้าหมายศึกษาค้นคว้าอย่างต่อเนื่องตลอดชีวิต ห้องสมุดโดยทั่วไปแบ่งออกเป็น 5 ประเภทดังนี้ 1. หอสมุดแห่งชาติ เป็นหอสมุดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ ดำเนินการโดยรัฐบาล ทำหน้าที่หลักคือรวบรวมหนังสือ สิ่งพิมพ์ และสื่อความรู้ทุกอย่างที่ผลิตขึ้นในประเทศ 2. ห้องสมุดประชาชน ดำเนินการโดยรัฐบาล อาจจะเป็นรัฐบาลกลาง รัฐบาลท้องถิ่น หรือเทศบาลแล้วแต่ระบบการปกครอง 3. ห้องสมุดของมหาวิทยาลัยและวิทยาลัย เป็นห้องสมุดที่ตั้งอยู่ในสถานศึกษา ระดับอุดมศึกษา ทำหน้าที่ส่งเสริมการเรียนการสอนตามหลักสูตร โดยการจัดรวบรวมหนังสือและความรู้อื่นๆในหมวดวิชา 4. ห้องสมุดโรงเรียน เป็นห้องสมุดที่ตั้งอยู่ในโรงเรียนมัธยม และโรงเรียนประถมศึกษา มีหน้าที่ส่งเสริมการเรียนการสอนตามหลักสูตร 5. ห้องสมุดเฉพาะ เป็นห้องสมุดซึ่งรวบรวมหนังสือในสาขาวิชา บางสาขาวิชาโดยเฉพาะ มักเป็นส่วนหนึ่งของหน่วยงานราชการ องค์การ บริษัทเอกชน หรือธนาคาร ทำหน้าที่จัดหาหนังสือและให้บริการความรู้ข้อมูลและข่าวสารเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินงานของหน่วยงานนั้นๆ เรามาดูการให้บริการภายในห้องสมุดนะคะ ห้องสมุดประชาชนทุกประเภทจะจัดบริการภายในห้องสมุดตามความเหมาะสมของแต่ละห้องสมุด และการสนองตอบสนองความต้องการของผู้รับบริการดังนี้ 1.1 บริการการอ่าน การศึกษาค้นคว้า จัดสื่อต่างๆ ในพื้นที่ที่ถูกจัดเป็นสัดส่วน 1.2 บริการสืบค้นด้วยคอมพิวเตอร์ เพื่อการเข้าถึงสารสนเทศที่ต้องการได้อย่างรวดเร็ว 1.3 บริการสืบค้นด้วยตู้บัตรรายการ โดยสารสนเทศทุกประเภท 1.4 บริการยืมคืนหนังสือสื่อความรู้ต่างๆ 1.5 การบริการแนะแนวการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยแก่นักศึกษาและประชาชนทั่วไป 1.6 บริการสื่อเอกสารของสถาบันอุดมศึกษาทั้งมหาวิทยาลัยรามคำแหงและสุโขทัยธรรมาธิราช 1.7 บริการข้อมูลข่าวสาร สารสนเทศและเอกสารงานวิจัยต่างๆ รวมทั้งหนังสืออ้างอิง 1.8 บริการการเรียนรู้การใช้คอมพิวเตอร์ โปรแกรมต่างๆ อินเทอร์เน็ต สื่ออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ 1.9 บริการสถานที่จัดกิจกรรมเสริมความรู้ต่างๆ 1.10 บริการแนะนำให้ความรู้แก่นักเรียนนักศึกษาสถาบันต่างๆ รวมทั้งประชาชนในการรู้จักใช้ห้องสมุดประชาชน 1.11 บริการแนะนำทางบรรณารักษศาสตร์ แก่บุคลากรเครือข่ายในการจัด ปรับปรุงพัฒนาแหล่งเรียนรู้ห้องสมุดของท้องถิ่น 1.12 บริการฝึกประสบการณ์การปฏิบัติงานห้องสมุดแก่นักเรียนนักศึกษาสถาบันต่างๆ ส่วน 2 การบริการภายนอกห้องสมุดนั้น 2.1 บริการห้องสมุดเคลื่อนที่กับหน่วยงานองค์กรท้องถิ่น 2.2 บริการหมุนเวียนสื่อในรูปแบบต่างๆ ไปยังศูนย์การเรียนแหล่งความรู้ ที่อยู่ห่างไกลห้องสมุดในรูปแบบต่างๆ เช่น เป้ ย่าม หีบ กระเป๋า 2.3 บริการความรู้ทางสถานีวิทยุ โทรทัศน์ หอกระจายข่าว เสียงตามสาย แผ่นพับ แผ่นปลิว 2.4 บริการสื่อต่างๆ แก่บุคลากร กศน. ทั้งครู วิทยากร นักศึกษา กลุ่มการเรียนรู้ต่างๆ ส่วนครูการวันนี้ สอนออนไลน์ 2 เรื่องก่อน ก็อยากจะให้นักศึกษาทุกคน ติดตามตอนต่อไปของครูการนะคะ อีก 3 เรื่องก็คือเรื่องที่ 3 เรื่องที่ 4 เรื่องที่ 5 เพราะว่าช่วงนี้สถานการณ์โควิด เราจะใช้วิธีการเรียนการสอนออนไลน์ในการพบปะกับนักศึกษานะคะ วันนี้ครูการ มี บทเรียนที่จะสื่อให้นักเรียนได้แค่ 2 เรื่องนะคะ เดี๋ยว EP หน้าเดี๋ยวมาเจอกันอีก 3 ตอน วันนี้ก็ครูการก็สวัสดีค่ะ